พอพอแล้วไว้ก็มัดไว้ด้วย
อ๋อเดี๋ยวนี่
แมงวัน พอมัดไว้ให้แม่หน่อยแมงวัน เนี่ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้ง21ล้านดวงตาด้วยนะครับ บ่าวไทบ้านแวะเติมพลังแป๊บหนึ่งครับ อิ่มแล้วทีนี้
เออ มาเพิ่งดีจักโมง ก็โดนดอก
ชั่วโมงนึงชั่วโมงกว่าๆ
ชั่วโมงนึง มาทางเจริญชิ้นนี้เออ ไกลๆดอก100 โล
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับพี่ผ่าเอาอะไรมา
เอา ชาเขียว
โอ
โอ้เออลองชิมดิชิมหน่อย
้
ลูกจะไปเอาขนมจีบก่อนเผื่อไม่
เออ เออเออ โอ้ย เออ
<coughs>
เธอเนี่ยเอาใส่ถุง
น้อยก่อนเด้อบัดนี้เบิ่งเด้อมองเขาอะเด้อ
กินลองกินชาเขียวหน่อยกินชาเขียวให้ชื่นใจหน่อยสิ
อันนี้ อนุญาตได้เหรอ
อนุญาตไม่อนุญาตขอดื่มชาเขียวก่อน เธอ
เป็นไง อุ้ยน่ารักอะ <chuckles> เขาทำน่ารักมากอะ
เขาเอามาให้คนเนี้ยพี่แถวเนี้ย
เออ ทำน่ารัก <chuckles>
เอามาให้พวกแม่เนี่ยแม่ทำ
ไม่กล้ากินเลย <laughs> เพียรมานะมากเลยนะเธอยอดกว่าได้แต่ละดอกเนี้ย อันนี้อะไรนะ <chuckles> อ๋อ
นี่แม่ชอบจังอันเนี้ย
เออเอามาอ่ะ
อ่ะผ่านเอา
อันนี้เขามาเดินแจกก็ พอได้ยินเขา <laughs> มาเดินเลาะแจก เอาอะไรไปกินอ่ะ
ถ้าจับทิ้ง
เอาบอกเอาห่อไปกินตามทางเลย นะเอาห่ออะไรไปฝากยายเลิศ เฝ้าบ้านบอกมีคนเฝ้าบ้านนะ
กินแล้ว กินแล้วแกเรามาให้เราเอาไว้โรด
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ บ่าวไทบ้านเติมพลังเรียบร้อยแล้วครับ ชาเขียวเขาก็เข้มข้นดี
มัดมี มัดมีเอามะนาวไป มะนาวได้แล้ว
<laughs> คือไม่ซีเนาะ คือบอก คือไม่ซีเนี่ยบวชอยู่นี่ฮะ
บวชอยู่นี่
<laughs>
ยายมันกับพระ จริงกับพวกเขานะ